หรับอาชีพทำฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับก็คือเกษตรกรนั่นแหละครับวันนี้นะครับลุงก็มีสองวาไรตี้นะครับเป็นปลาสายพันธุ์ยามาบุกิโอกอนนะครับเป็นปลาสีเหลืองมันเงาประมาณนี้นะครับคาราชิกอยนะครับคาราชิกอยก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันแต่ไม่เงานะครับสังเกตว่าสองสายพันธุ์เนี่ยเหลืองคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่เงานะครับอันนี้เป็นยามาบุกิโอกอน อันนี้เป็นคาราชิกอยนะครับทีนี้วิธีการเลือกนะครับมาเลือกที่ลำดับแรกก่อนเลยนะครับจะเริ่มกันที่สายพันธุ์คาราชินะครับแต่มันก้ำกึ่งนะครับระหว่างความเป็นคาราชิกับความเป็นชากอยนะครับ ผิวนั้นมันเหมือนชากอยนะครับแต่สีมันเหมือนคาราชินะครับก็เลือกที่โครงสร้างก่อนเลยนะครับแล้วก็ดูว่าไม่มีแดงขึ้นนะครับตามตำราเขาว่ายังไงครับก็คือปากใหญ่ตาห่างไหล่กว้างข้อหางหนานะครับสายพันธุ์ยามาบุกิโอกอนนะครับวิธีการเลือกยามาบุกิโอกอนเลือกอย่างไรนะครับควรจะไม่มีแดงนะครับตัวนี้มีแดงขึ้นแบบนี้นะครับมีแดงขึ้นนะครับต้องไปตกแต่งศัลยกรรมอะไรนะครับแต่เราไม่ได้ทำนะครับเราก็เอามาให้ทุกเพื่อนๆได้รับชมนะครับว่าเออควรจะหลีกเลี่ยงนะครับหัวต้องเลือกหัวเนียนๆนะครับอ่าลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างสองตัวนี้ตัวนี้หัวยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับแต่ในวันข้างหน้าเนี่ยความมันเนียนเคลียร์เนี่ยมันอาจพัฒนาได้นะครับในบางสายพันธุ์อย่างเช่นพวกมูกาชิโอกอนนะครับแล้วก็ยามาบุกิโอกอนพัฒนาโอกอนเนี่ยความมันเงาเนี่ยสามารถพัฒนาได้นะครับ